ให้พูดถึงงานวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่ Baseus เราเนี่ยครับมีการเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะแจ้งให้กับทุกๆท่านทราบว่าเราเป็นแบรนด์อะไรมาจากไหนและทำอะไรอยู่ ใช่ครับ
อย่างสินค้าที่ขนมาวันนี้ครับมันเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่กลุ่มหลักๆของเราที่มีณวันนี้นะครับจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับ audio เป็นหลักนะครับซึ่งก็ได้น้องกลัฟเนี่ยครับมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็ ค่อนข้างเหมาะสมมากๆเนื่องจากไลฟ์สไตล์ของน้องเขาเนี่ยถือว่า match กับแบรนด์ Baseus มากๆเนื่องจากของเราเนี่ยครับเป็น แบรนด์ที่เน้นกับเน้น based on user อยู่แล้วนะครับ
อย่างไฮไลท์ของงานวันนี้ครับมีอะไรบ้าง
ไฮไลท์ของงานวันนี้ก็จะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยเลยนะครับผมแล้วก็ หลักๆก็จะเป็นการเปิดตัว Product ที่เราเน้นว่าเราจะไปในทิศทางไหนทำให้ลูกค้ามั่นใจแล้วก็ยิ่งได้น้องกลัฟมาด้วยเนี่ยยิ่งมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
อย่างวันนี้ครับเหมือนเป็นเปิดหูฟังใช่ไหมครับ เป็นยังไงครับ
อะไรนะ
ตัวหูฟังไฮไลท์ของวันนี้ครับ
ก็ของเรามีตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับมีทั้งแบบสปอร์ตนะครับแบบครอบหูหรือว่าจะเป็นแบบตัวคลิปที่มีดีไซน์ที่ แล้วแต่คนจะชอบเลยเราเลือกมาให้ครอบคลุมมากครับผม
อย่างวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วยครับทำไมถึงเลือกน้องกลัฟครับ
แน่นอนครับอย่างที่แจ้งไปนะครับน้องกลัฟด้วยมีไลฟ์สไตล์ที่ lively นะครับแล้วก็ มีแฟนคลับที่น่ารักมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแบรนด์ Baseus เนี่ย จึงเลือกน้องเข้ามาเพื่อให้ช่วยผลักดันแบรนด์ Baseus ของเราให้
อย่างน้องกลัฟ
แฟนคลับช่วยสนับสนุนด้วย
น้องกลัฟครับรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจดีใจมากขอบคุณที่พี่ Baseus มากๆครับผมที่ให้เกียรติผมได้มาทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยด้วยสำหรับแบรนด์ Baseus นะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วเอาจริงๆด้วยไลฟ์สไตล์ของผมอย่างที่พี่เขาได้บอกว่าในช่วงนี้ผมอาจจะ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพลงค่อนข้างเยอะ แล้วเราอาจจะมีโอกาสได้ใช้หูฟังบ่อยทางไลฟ์สไตล์หรือว่า เราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางแบรนด์ Baseus ก็มี smart gadget ที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตัวเรามากๆพอสมควรเลย
อย่าง gadget ที่เราใช้บ่อยมาก
ถ้าบ่อยช่วงนี้ก็เอาเป็นตัวที่ผมบ่อยเลยครับเป็น Bowie H1i ตัวนี้ครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือช่วงนี้ผมค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพลงไงครับผมทั้งทำเพลงหรือว่ามี fan meeting อะไรอย่างเงี้ยนำเพลงของคนอื่นมาร้องเราก็ต้องฟังเพลงของเราหรือว่าของพี่ๆคนอื่นด้วย เราก็เลยต้องใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับเพลงค่อนข้างเยอะ สำหรับตัว Bowie H1i ตัวนี้เขาจะมีระบบตัดเสียงในตัวด้วยมันเลยทำให้เราสามารถโฟกัสกับเพลงได้แบบ 100%ด้วย
แล้ววันนี้ครับแฟนๆมาให้การต้อนรับก็ต้อนรับมากเลย
ใช่ก็ดีใจพี่แฟนคลับผมน่ารักทุกๆครั้งอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะไปทำงานประเภทไหนพี่ๆเขาก็คือพร้อม support ทุกอย่างเลยครับผมน่ารักมากๆขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
อย่างทางแบรนด์ครับมาจัดงานในวันนี้ครับผมมีความคาดหวังยังไงบ้างครับ
จริงๆความคาดหวังของเราต้องการให้ คนไทยนะครับ รู้จักแบรนด์ Baseus แล้วก็หลักๆเลยคืออ่านชื่อ Baseus ได้ถูกต้องนะครับผม แล้วก็มีน้องกลัฟเข้ามาช่วยเป็นคนเป็นกระบอกเสียง
ครับ
ที่ใหญ่มากๆด้วยนะครับจะทำให้ทางแบรนด์เราเนี่ยเป็นที่รู้จักได้แน่นอน
ยินดี
นี่คือคาดหวังแค่นี้เลยแค่นี้เลยครับ
อย่างตัวงานครับจัดเมื่อไหร่อะไรอย่างไรแล้วมีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างครับ
ในงานนะครับก็จะมีโปรโมชั่นคือซื้อสินค้าชิ้นแรกนะครับผมลด 10% 2 ชิ้นขึ้นไปลด 25%อันนี้ ทุกบูธทั้งงานลด ประมาณนี้เลยใช่ครับ แล้วก็ product ที่เราเลือกมาเนี่ยก็เป็น product ที่เราเพิ่ง present ไปกันไปเมื่อสักครู่นี้
สุดท้ายครับอยากให้ฝากแบรนด์ครับ
ก็ Baseus อ่านว่า Baseus นะครับผมแล้วก็ ถ้าคิดอะไรไม่ออกนึกถึงหน้าน้องกลัฟไว้นะครับ ของเรา Baseus มีน้องกลัฟเอกกันโอเค
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับก็ขอฝากแบรนด์ Baseus ไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ไลฟ์สไตล์นะครับผมชอบดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับผมเรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกคนมากๆเลยนะครับผมเนี่ยก็ขอฝากแบรนด์ Baseus ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผม
เดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อย